ขั้นตอนการผลิตแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเอง
เริ่มแรกก็คือเข้ามาเนี่ยลูกค้าก็มาปรึกษาว่าลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าอยากได้ครีมแบบไหน ซึ่งเรามีให้เลือก2แบบ แบบแรกก็คือเป็นแบบที่ใช้ standard สูตรของเรา ก็จะเรียกว่าเป็นแบบ ODM ก็คือเราจะมีแพ็กเกจ มีเนื้อครีม ออกแบบ packaging ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอีกแบบนึงก็คือลูกค้ามีสูตรอยู่ละ มีสูตร มีความต้องการของลูกค้ามาปรึกษากับเรา จะเรียกเป็นแบบ OEM ก็คือพัฒนาสูตรตามแบบลูกค้า เริ่มต้นในการทำ OEM เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาท อย่างถ้าเป็นODM เนี่ยที่เป็น standard สูตรของเราเนี่ยถ้าเป็นสบู่เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท แต่ถ้าเป็นพวกครีมก็คือประมาณ 10,000 บริษัทwathoothornเนี่ยค่ะเราเริ่มทำระบบที่เป็นระบบที่เรียกว่า GMP ก็คือ Certify โดยอย.นะคะสาธารณสุขของไทย แล้วก็ได้รับการันตีจาก ISO ระบบ 9001 ก็คือจะเป็นระบบบริหารคุณภาพ แล้วก็ ISO 22716 จะเป็น GMP เหมือนกัน แต่ว่าระบบ GMP เนี่ยจะเป็น worldwide ก็คือเป็นสากลทั่วโลก รู้จักกันทั่วโลกอะค่ะ ซึ่งสินค้าที่ลูกค้าผลิตกับเราเนี่ยสามารถส่งออกได้ทั่วโลก
มีงบหลักร้อยก็เปลี่ยนเป็นเงินหลักล้านได้นะคะ